ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครถูกใจข้ายิ่งนัก
ลูกสาวของเจ้าเมืองแคว้นเมืองสุราษฎร์ครับ
เจ้าช่วยไปตามหาผู้หญิงคนนั้นให้ข้าได้หรือไม่
ได้ขอรับ
แม่หญิงท่านชื่ออะไรหรือ
ข้าชื่อมัทนาเพคะ
เจ้ามีคู่ครองหรือยัง
ยังไม่มีเจ้าค่ะ
เจ้าสวยเหลือเกิน ข้าขอเป็นคู่ครองเจ้าได้หรือไม่
เจ้ามีอะไรจึงมาหาข้า
ข้าขอลูกสาวท่านได้หรือไม่
ข้าไม่ให้
เราจะได้เห็นดีกัน
ไป
บัวลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป บัวลอยไปอยู่ที่ไหนเคยรู้บ้างไหมโหนกคิดคำหนึ่ง ถึงบัวลอย
ข้าจับตัวเจ้าเมืองมาให้ท่านแล้ว
ข้าบอกท่านแล้วว่าท่านจะได้เจอกับข้า ทหารเอามันไปประหารซะ
อย่านะอย่าทำพวกข้านะข้ายอมพวกท่านหมดแล้ว
ถ้าเจ้าไม่อยากให้พ่อเจ้าตาย เจ้าจงมาเป็นมเหสีของข้า
ได้ไหมคะข้ายอมเจ้าหมดแล้ว
ฟ้าดินแยกเราเท่าไรไม่ขาด พบชาติพระร่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้ เจอผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ
ข้าทนไม่ไหวแล้วกับชีวิตแบบนี้กับคนแบบนั้นในชีวิตของข้า
แม่นางผู้นั้นเป็นใคร ทำไมข้าตกหลุมรักเหลือเกิน
แม่นางผู้นั้นชื่อว่าแม่นางมัทนา ข้าพานางสนมพวกนี้มาให้ท่านเลือก
ข้าไม่สนใจ ข้าสนใจแต่นางมัทนาผู้เดียวเท่านั้น ไป
ท่านมีอะไรถึงเรียกพวกข้าสองคนมา
เจ้าไปตามไอวินให้ข้าสิ
ได้ครับ
ท่านมีอะไรจึงให้คนไปตามข้ามา
เจ้าจงไปทำคุณไสยใส่นางมัทนาให้ข้าเดี๋ยวนี้
ได้ขอรับเดี๋ยวข้าจะไปจัดการให้ เจ้าจงไปหลงรักพระสุเทพ
แยกเราเท่าไรไม่ขาดพบชาติรักเราห่างกันไม่ได้ เมื่อบุพเพสันนิวาสมันหมายให้เจอ ผู้ใดเข้ามาไม่เคยไว้วัน เหมือนใจฉันเกิดมาเพื่อเป็นของเธอ รอวันพบเจอเคียงข้างรักเธอนิรันดร์
ท่านมีอะไรจึงให้คนไปตามข้ามา
เจ้าไปแก้คุณไสยที่เจ้าได้ทำกับนางมัทนาให้ข้า
ได้ขอรับ คนจงออก
เฮ้ย ข้ามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไม่นะ
นางมัทนาได้โปรดรับรับข้าได้หรือไม่ ข้ารอเจ้าอยู่ฝ่ายเดียวเลย
ไม่ ข้าไม่รักเจ้า
ข้าคงใช้อำนาจของข้าสาปเจ้าลงไปบนโลกมนุษย์ ข้าให้เจ้าเลือกว่าเจ้าจะเป็นอะไร
ข้าขอเกิดเป็นเป็นดอกไม้ ดอกพุทธกะ เพราะบนโลกนี้ยังไม่มีดอกนี้ในโลก
ข้าขอสาปเจ้าให้เจ้าลงไปเกิดเป็นดอกพุทธกะบนโลกมนุษย์
พระเจ้า ได้กลิ่นอะไรไหม
ข้าก็ได้กลิ่น ข้าก็ได้กลิ่น
งั้นเรารีบไปบอกท่านฤาษีกันดีกว่า
ไปไป
ท่านฤาษีเมื่อกี้พวกข้าเดินผ่านป่าหิมพานต์ได้กลิ่นอะไรหอมๆแปลกๆคล้ายๆกลิ่นดอกไม้หอมจากป่าหิมพานต์
กลิ่นอะไรหรือ งั้นพวกเจ้าไปขุดมาไว้ที่ใกล้กระท่อมของข้า
พวกเจ้าไป
มันอาจสิเกิดอยู่หลัง งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 เอ้างัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
โอ้ยไม่ไหวโอ้ยโอ้ย
โอ้ยอย่าทำข้านะโอ้ย
เจ้าหยุดร้องไห้แล้ว เจ้ามาอยู่ที่กระท่อมของข้าเถอะข้าจะจะดูแลเจ้าเป็นอย่างดี
ได้ไปคะ
กดไว้ตรงไหนดี
ไว้ตรงนั้นเลย
เจ้าเป็นใครหรือ
ข้าชื่อมัทนาเพคะ แล้วเจ้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ข้าเดินหลงทางอยู่ในป่า ข้าได้กลิ่นดอกกุหลาบ เจ้าจงไปสร้างที่พักใกล้ๆอาสมของพระฤาษีให้ข้า
ขอรับ
เดินไปด้วยกันแค่เพียงมีฉันและมีเธอ
เวลามันทำให้เรียนรู้ ว่าบทสุดท้ายของชีวิตคู่ คือการอดทนและเฝ้ารอ baby วันวานจะผ่านมาอย่างไร แต่สมองและพร้อมทั้งหัวใจ จะหยุดเอาไว้ตรงที่เธอคนนี้แต่
ท่านฤาษีข้าจะมาขอนางมัทนา ให้เป็นพระมเหสีของข้าได้หรือไม่
ได้แต่เจ้าต้องดูแลนางให้ดี อย่าทำให้นางเสียใจ
ท่านมีอะไรพวกข้ารับใช้หรือเพคะ
พวกเจ้าสองคนช่วยไปสืบให้ข้าสิ ว่าทำไมท่านพี่ชอบไปอยู่ที่ตำหนักหลังสวน
ได้เพคะ
เบื่อจะฟังเพลงรัก โดยไม่มีคนรัก อยากจะอินเพลงรัก แบบคนอื่นสักที มีใครคิดเหมือนฉันได้โปรดแสดงตัวได้
ท่านพี่ นางผู้นี้คือใคร เจ้าไม่รู้หรือไงว่าท่านพี่คือสวามีของข้า
หยุดนะ ที่ข้าต้องแต่งงานกับเจ้าอะก็เพราะความจำเป็นไม่ใช่ความรัก
ข้าเกลียดท่านพี่ที่สุด
ฉันต้องเปลี่ยนบทที่แสดงขอแปลงร่างเป็นนางร้ายนางเอกซื่อๆใสๆต่อไปจะไม่มีนางร้ายคนใหม่ป้ายแดง
เสด็จพ่อท้าวชัยเสนไม่รักข้าแล้วเขาไล่ลูกมา
แต่จะให้พ่อทำยังไงล่ะลูกฉันดี
เสด็จพ่อช่วยยกทัพไปแก้แค้นให้ลูกที
เอาอย่างนั้นก็ได้เพื่อลูกพ่อทำได้ทุกอย่าง
ข้ารักเสด็จพ่อที่สุด
เจ้ามีอะไรหรือ
มีกองทัพกำลังบุกมาหน้าประตูเมืองเรา
พวกเจ้าจงออกไปทำศึกกับพวกมัน
ครับ
ไป
แม่หญิงมีอะไรถึงเรียกข้ามา
เจ้าช่วยหาทางจัดฉากใส่ร้ายนางมัทนาให้ข้าที
ได้ขอรับ
พวกท่านหยุดก่อน
เดี๋ยวท่านข้าขอหยุดทำศึกสงครามไว้แค่นี้ก่อน
เอางั้นก็ได้วันหลังค่อยมาสู้กันใหม่ก็แล้วกัน
นางวัฒนาป่วยให้รีบกลับเมืองก่อน
ได้ ไปจับตัวพวกมันทำไร
นางมัทนาใช้ข้าทำมนต์เสน่ห์ใส่ทหารของท่าน
ท่านมีอะไรถึงเรียกข้ามา
เจ้าคบชู้กับนางมัทนาจริงหรือไม่
ข้าไม่เคยทำแบบนั้นเลย
งั้นข้าจะให้เจ้าพิสูจน์กับนางมัทนา
ท่านมีอะไรถึงเรียกข้ามา
เจ้าจงไปจับตัวนางมัทนามาให้ข้า
ได้ขอรับ ทหารไปนำตัวนางมัทนามา
ขอรับ
ข้าจะให้เจ้าฆ่านางมัทนาด้วยมือของเจ้าเอง
ข้าไม่สามารถทำได้
งั้นเจ้ามีใจให้นางมัทนาเอามาพาตัวพวกมันไปป่าในป่า
ทหารจับตัวพวกมันสองคนแล้วตามข้ามา
ขอรับ
เสด็จพ่อท่านเลิกทำศึกสงครามเถอะ นางมัทนานางตายแล้ว
ได้ในโลกจันดี
ท่านพี่ท่านเลิกทำศึกสงครามกับพ่อข้าเถอะ
ไม่ข้ารู้มาแล้วว่าแผนทั้งหมดเป็นฝีมือของเจ้าข้าจะทำศึกสงครามต่อ นี่ไงหัวพ่อของเจ้า
ไม่นะเสด็จพ่อท่านฆ่าพ่อของข้า
เจ้ามีอะไรหรือ
ข้าจะมาขอโทษท่านเรื่องที่ข้าใส่ร้ายท่านทั้งสอง นางจันดีจ้างข้ามา
ข้าไม่น่าสั่งให้ข้าคนรักของข้าเลย ด้วยความโง่เขลาของข้าแท้
ช้าก่อนท่าน
ๆเจ้ามีอะไรหรือ
ในคืนที่ท่านสั่งให้ข้าพานางมัทนาและสุพางไปประหารชีวิตในป่า ข้าได้พาสองคนนั้นไปปล่อยในป่า ไม่ได้พาไปประหารตามที่ท่านบอกไว้
ทหาร
ขอรับ
พวกเจ้าจงไปดับตัวพระวิทูลไปประหาร
ขอรับ
ข้าจับตัวพระพิทูลได้แล้ว ท่านจะทำยังไงต่อ
ข้าจะประหารมันด้วยมือของข้าเอง เจ้าจงกลับเมืองของเจ้าไปซะข้าไม่ได้รักเจ้าแล้ว
ได้แต่เจ้าไปส่งข้าด้วยข้าขับรถไม่เป็น
ได้ไปกันเลย
ไม่สุเทพช่วยข้าด้วย
งั้นข้ามีข้อเสนอให้เจ้า เจ้าจงรับรักข้า แล้วข้าจะแก้มนต์คำสาปให้เจ้า
ไม่นะ
งั้นข้าขอสาปเจ้า เจ้าเป็นดอกกุหลาบทั้งชีวิต
ข้าคิดถึงเจ้าเหลือเกิน ทำไมเจ้าจึงทิ้งข้าไป ข้าขอโทษ
มันเป็นความจริงที่ต้องยอมรับใช่ไหมคะ ว่าความรักคือความสุขและทุกข์ มันเหมือนเงา ซึ่งคอยวิ่งหนีเรา เวลาเราวิ่งตาม แต่เมื่อเวลาเราต้องการจะหนี มันกลับวิ่งตามเรา แต่เราจะจับความรักให้อยู่กับเราตลอดไปนะ
ความรักเอ่ย เจ้า ลอยลมมาหรือไร